รวมเหล่าตัวแม่ ห้าสตรีผู้ทรงอิทธิพลในประวัติศาสตร์จีน ในสายธารอันยาวนานของประวัติศาสตร์จีน ล้วนปรากฏเรื่องราวของเหล่าสตรีที่ทรงอิทธิพล สร้างคุณูปการยิ่งใหญ่ต่อชาติบ้านเมือง ทางด้านการปกครอง วัฒนธรรม สังคม ศาสนา รวมถึงมีบทบาททางการเมือง ซึ่งหลายครั้งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ หนึ่ง จักรพรรดินีบูเช็กเทียน พระนางบูเช็กเทียน เป็นจักรพรรดิหญิงองค์แรกและองค์เดียวในประวัติศาสตร์จีน โดยทรงเป็นหนึ่งในนางสนมของจักรพรรดิถังไท่จง ก่อนที่จะขึ้นเป็นพระมเหสีของจักรพรรดิถังเกาจง และหลังจากที่พระสวามีสิ้นพระชนม์ พระองค์ทรงก่อตั้งและปกครองบ้านเมืองในฐานะจักรพรรดินีคนแรกของจีน ภายใต้การครองราชย์ สี่สิบ ปีของบูเช็กเทียน จีนขยายอำนาจและทำการค้ากับต่างประเทศมากขึ้น พร้อมกับจัดการปัญหาทุจริตภายใน ทำให้จีนก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของโลกในช่วงเวลานั้น อีกทั้งศิลปะและวัฒนธรรมจีนยังได้รับการฟื้นฟูครั้งใหญ่ พุทธศาสนารุ่งเรืองสูงสุดในรัชสมัยของพระองค์ ทรงสร้างวัดพุทธและประติมากรรมถ้ำสุดแสนวิจิตร เช่น วัดถ้ำผาหลงเหมิน สอง ซูสีไทเฮา อีกหนึ่งหญิงแกร่งทรงอิทธิพลที่คนหลายศตวรรษรู้จักดี ซูสีไทเฮา หรือพระพันปีฉือสี่ พระองค์เป็นพระมเหสีของจักรพรรดิเสียนเฟิงแห่งราชวงศ์ชิง และมีบทบาทเหนือจักรวรรดิจีนนานเกือบครึ่งศตวรรษ หลังผันตัวจากนางสนมสู่ผู้กุมอำนาจบัลลังก์ของราชวงศ์ชิงตอนปลาย พระองค์ต้องเผชิญกับการรุกรานจากต่างประเทศ และความวุ่นวายภายในประเทศ ถึงแม้พระองค์จะไม่ได้หยุดยั้งปัญหาฉ้อราษฎร์บังหลวง รวมถึงปฏิเสธรูปแบบการปกครองแบบตะวันตก แต่พระองค์ก็ได้สนับสนุนการปฏิรูปทางเทคโนโลยี และการปฏิรูปทางกองทัพ รวมถึงส่งเสริมขบวนการเคลื่อนไหวให้ชาติเข้มแข็ง ซึ่งเป็นการเปิดประตูไปสู่ความทันสมัยของจีน แม้หลายคนจะกล่าวว่าช่วงเวลาที่ซูสีไทเฮาปกครองจีนนั้น เป็นช่วงที่ราชวงศ์ชิงอ่อนแอที่สุด แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยกให้พระองค์เป็นสตรีผู้ทรงอิทธิพล ที่บริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพนานถึง สี่สิบเจ็ด ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด จวบจนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ที่พระองค์สิ้นพระชนม์ สาม ขวามู่หลาน มู่หลาน วีรสตรีพื้นบ้านในสมัยราชวงศ์เหนือใต้ ตามตำนานเล่าว่ามู่หลานเป็นสตรีที่ปลอมตัวเป็นชาย เพื่อไปร่วมทำสงครามแทนพ่อผู้แก่ชรา และเธอได้กลายเป็นนักรบหญิงที่ต่อสู้อย่างกล้าหาญนานกว่า สิบสอง ปี นำชัยชนะมาสู่บ้านเมืองหลายต่อหลายครั้ง ชื่อของมู่หลานปรากฏอยู่ในหนังสือจีนชื่อว่า ร้อยหญิงงาม ประพันธ์โดยเหยียนซีหยวน ซึ่งบอกเล่าประวัติของเหล่าหญิงงาม และผู้โดดเด่นในประวัติศาสตร์จีน และจากนิทานพื้นบ้านโบราณ แต่เนื่องจากชื่อของมู่หลานไม่ปรากฏในหนังสือชีวประวัติของสตรี ผู้เป็นแบบอย่างของสมัยราชวงศ์เว่ยเหนือ ทำให้เกิดการถกเถียงว่าเธอเคยมีตัวตนในประวัติศาสตร์จีนหรือไม่ ทว่าชื่อของเธอกลับมีอิทธิพลอย่างมากมาจนถึงปัจจุบันนี้ สี่ จักรพรรดินีหลู่ ต่อกันที่จักรพรรดินีหลู่ พระมเหสีของจักรพรรดิฮั่นเกาจู หรือหลิวปัง ผู้สถาปนาราชวงศ์ฮั่น หลังจากที่จักรพรรดิเกาจูสิ้นพระชนม์ พระองค์ก็ได้เลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นไท่โฮ่ว พร้อมเข้าควบคุมราชสำนัก และสนับสนุนลัทธิเต๋าอย่างเต็มที่ โดยทรงวางรากฐานให้กับรัฐศาสตร์หวนจิง อันเป็นวิถีการปกครองที่ลดภาษี ลดกำลังพล และลดภาระของประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุคทองของประวัติศาสตร์จีน พระองค์ยังทรงสืบทอดนโยบายที่ดีหลายประการ เช่น เก็บภาษีในระดับต่ำ สนับสนุนให้เชื้อพระวงศ์ใช้ชีวิตอย่างสมถะ ทำงานหนัก และสร้างสันติภาพกับชนกลุ่มน้อยแถบชายแดน ห้า มู่กุ้ยอิง ปิดท้ายกันที่สตรีจีนผู้กล้าหาญอย่างมู่กุ้ยอิง วีรสตรีในตำนานของราชวงศ์ซ่งเหนือ บุคคลสำคัญในตำนานขุนศึกตระกูลหยาง แม้จะมีการตั้งคำถามว่ามู่กุ้ยอิงนั้นมีชีวิตอยู่จริงในประวัติศาสตร์หรือไม่ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าชื่อของเธอนั้นทรงอิทธิพลมากจนเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของสตรีจีนที่มีความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว ซื่อสัตย์ และรอบรู้ แทนที่จะอยู่แต่ในเรือนเพื่อดูแลลูกหลาน และทำงานบ้านตามค่านิยมโบราณ เธอกลับร่วมสู้รบหลายครั้ง เพื่อปกป้องครอบครัวและประเทศชาติจากชนเผ่าผู้รุกราน การสู้รบที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเธออายุเพียง สิบเก้า ปี ในศึกค่ายกลประตูสวรรค์ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับกองทัพเหลียวอย่างมาก